สวัสดีครับ สวนป่าดีไซน์ครับ ทักทายพี่น้องเพื่อนๆสายสายป่าทุกคนครับ สวัสดีครับ มื้อนี้เอาความงดงามนะครับของ ป่าถ้ำร่วมใจนะครับ อยู่ที่ วัดป่า วิเวกแสงธรรมนะครับ ตำบลนาแต่ จังหวัดอำนาจเจริญนะครับ มื้อนี้ครับพามาเบิ่งอันต้นไม้นะครับพี่น้องครับ งามงามครับตอนนี้ครับ เพราะว่าเป็นช่วงฤดูแล้งเป็นช่วงที่ ต้นไม้แตกยอดใหม่นะครับ ใบเขียวงามนะครับ เอาธรรมชาติมาฝากกันครับพี่น้องครับ เพื่อเป็นการสร้างแรงบันดาลใจให้กับสำหรับผู้ที่อยากจะปลูกป่าสร้างป่านะครับ ป่าแห่งนี้ครับ พระอาจารย์และก็ญาติโยมศรัทธาญาติโยมของ ทางชาวบ้านนาแต่นะครับเนาะได้ร่วมใจกันปลูกขึ้นมานะครับ ร่วมใจกันสร้างขึ้นมานะปลูกด้วยมือทั้งเบิดนะครับพี่น้องครับ บริเวณทั้งเบิดอยู่ตรงนี้ครับเกือบเกือบสี่สิบไร่นะครับเกือบเกือบสี่สิบไร่แบ่งเป็นแบ่งเป็นโซนนะครับ นะโซนแรกครับทั้งพี่ครับ บริเวณทั้งนี้ครับ จะเป็นไม้ร่วมนะครับเป็นพวกประดู่ไม้แดงไม้พะยุงนะครับ นะครับฝั่งนี้เป็นแปลงนะครับเป็นล็อกเพิ่นปลูกนะระยะห่างนะครับเห็นไหมครับเป็นแถวเป็นแนวเป็นช่องไฟยางงามนะครับ นะปลูกประมาณ สามคูณสามครับพี่น้อง นะครับ อนาคตครับเพิ่นบอกว่านะพระอาจารย์เพิ่นบอกว่าจะเอาไว้เป็นที่สำหรับ ศรัทธาญาติโยมมานั่งนะครับปฏิบัติธรรมนะครับนะบริเวณตรงนี้ครับที่โล่งๆตรงนี้ครับ เพิ่นจะเฮ็ดเป็นศาลานะครับ ศาลาสำหรับ พระนั่งและก็อนาคตครับจะจัดเป็น พื้นที่สำหรับการปฏิบัติธรรมนะครับเนาะ แต่ว่ามื้อนี้ครับที่ผมเอามาสู่เบิ่งนี่ครับ คือนะเป็นความงามของต้นไม้ในช่วงหน้าแล้งนะครับเป็นเสน่ห์ของต้นไม้ช่วงหน้าแล้งครับพี่น้อง นะครับ ผมก็แฮงมักครับพี่น้อง <laughs> นะ พูดนะครับเบิ่งที่แหละครับ ใบพะยุงนะครับ เอ่อนะเอ่อที่เป็นคลิปก่อนๆนี่ครับที่ผมมาช่วงนั้นจะเป็นช่วง ช่วงที่ใบเขาร่วงหล่นนะครับก็จะบ่งามปานใดแต่ว่าตอนนี้ครับเป็นช่วง ที่เขาออก เป็นต้นพะยุงที่ออกใบใหม่นะครับหลังจากที่เขาร่วงหล่นแล้วครับ นะครับ นะใบที่เขาร่วงหล่นลงมาเนี่ยแถวนี้ก็สิกลายเป็นปุ๋ยบำรุงดินไปนะครับเนาะแต่ว่าตอนนี้ครับ พุ่นนะครับพี่น้อง แตกใบใหม่นะครับงามนะครับ สวยงามครับ ป่าแห่งนี้ครับพี่น้องครับ ได้รับการสนับสนุนนะครับต้นไม้นี่ พระอาจารย์เพิ่นก็ได้มาจาก ศูนย์เพาะพันธุ์กาไม้นะครับเนาะเพิ่นเอามาปลูกไว้ แล้วก็จะมีเพาะเองบางส่วนนะครับแต่ส่วนใหญ่ก็เป็นทาง กรมป่าไม้ครับเพิ่นสนับสนุนให้ปลูกนะครับ อันนี้จะเป็นป่าพะยุงทั้งหมดนะครับ ล็อกนี้จะเป็นพะยุงนะครับ เป็นป่าไม้พะยุง เอ่อเพิ่นปลูก ระยะห่างนี่ครับ ระยะ ประมาณสามคูณสามนะครับ เพื่อเว้นช่องระยะช่องไฟเอาไว้ เพื่อบริเวณตรงนี้ เพิ่นจะได้ใช้ประโยชน์ในการ นั่งในการ ใส่ในการงานปฏิบัติธรรมนะครับเนาะเพิ่นวางแผนไว้แนวนั้นนะครับ มื้อนี้ครับที่นะ ผมมีโอกาส มากราบพระอาจารย์นะเพิ่นบอกว่าแวะเข้ามา <laughs> ถ่ายไปให้พี่น้องได้เบิ่งแหน่เพิ่นบอกว่าช่วงนี้นะครับ ใบไม้กำลังงาม ก็งามอีหลีครับพี่น้องนะเพราะว่ามันเป็นช่วง ฤดูใบไม้ผลินะครับ ต้อนรับนะครับเนาะรอฝนนะครับ ถ้าฝนมากก็แห้งยิ่งยิ่งจะงามนะครับ พี่น้องได้ยินเสียงยังบ่ครับ ผมเข้ามาในนี่ครับมีแต่เสียงนกครับพี่น้องนกเยอะมากนะครับ นกหลายแห้งครับพี่น้อง นะครับ ถ้าผู้ใดที่เป็นผู้ที่ชื่นชอบเรื่องต้นไม้แล้วก็ นะชื่นชอบเกี่ยวกับธรรมชาติครับอย่าพลาดนะครับคลิปนี้ <laughs> ถือว่าโชคดีครับพี่น้องได้มา เอ่อมื้อนี้ผมได้เข้ามาแล้วก็ได้มาสัมผัสบรรยากาศครับ นะนกครับหลายๆครับพี่น้องนะนะมีแต่นกน้อยครับเต็มนะครับนี่นี่ นกอยู่ตรงนี้ครับได้ยินเสียงบ่ครับ นกเขามาหากินพวก แมลงต่างๆนะครับเนาะตามต้นไม้นะครับ นกกระจิบน้อยครับ จากที่ผมเคยนำเสนอไปแล้ว หลายรอบนะครับเนาะในป่าแห่งนี้ครับ พระอาจารย์เพิ่นปลูกแล้วก็ อนุรักษ์แล้วก็ ใส่การดูแลด้วย ความสามัคคีนะครับเนาะเริ่มต้นจากความสามัคคีในการปลูกครับ ชาวบ้านซอยกันปลูกที่นี่ครับ ช่วงหน้าแล้งนี่ครับช่วงนี้ ที่เป็นช่วงฤดูแล้งนี่ครับ เป็นช่วงที่ต้องซอยกันดูแลอย่างอย่างเข้มงวดครับเพราะว่า ช่วงหน้าแล้งนี่จะเป็นช่วงที่ อันตรายเกี่ยวกับเรื่องของฟืนไฟนะครับเนาะเรื่องเรื่องเล่าของไฟ ไฟลามทุ่งไฟป่า พระอาจารย์เพิ่นก็ได้มีการทำถนนครับทำถนนเป็น เส้นรอบนอกครับ รอบพื้นที่ครับเป็น ลักษณะของการทำถนนเพื่อเป็นทางกันไฟนะครับเนาะพี่น้อง เป็นพื้นที่กันไฟนะครับ เพราะว่ามันเคยมีมันเคยมีไฟเข้ามานะ สร้างความเสียหายบริเวณทางนั้นครับ ในปีที่ผ่านมานะครับ ปีนี้เพิ่นก็เลยแบบ ดูแลเป็นพิเศษนะครับ เรื่องเล่าของไฟป่านี่ครับอันตรายนะครับเพราะว่าถ้าเขาได้เข้ามาทำความเสียหายแล้วโอ้นะสิต้นต้นไม้นะครับ ร่มรื่นนี่ดีครับพี่น้องครับร่มรื่นมากนะครับสำหรับเพื่อนๆท่านใดครับที่แวะมาผ่านมาทางจังหวัดอำนาจเจริญครับพี่น้อง นะครับห่างจากตัวเมืองอำนาจเจริญครับประมาณ น่าจะประมาณสิบห้ากิโลนะครับ ออกจากตัวเมืองอำนาจมานะครับเนาะมาทางทิศตะวันออกครับ มุ่งตรงมาทางอัน ตามถนนอรุณประเสริฐครับ ออกมาทางสิบมาทางเขมราชครับ วิ่งมาจนถึงนะครับ บ้านดอนหวายครับพี่น้องครับ นะจะมีป้ายเลี้ยวซ้ายขึ้นมาทางชนุมานนะครับ นะครับเนาะก็จะมีป้ายนะครับ เลี้ยวซ้ายเข้ามาครับอีกประมาณแปดกิโลครับพี่น้องนะ ก็จะมาถึงนะครับ ทางเข้าบ้านนาแต้ครับ ก่อนจะถึงบ้านนาแต้ครับจะเจอวัดวิเวกแสงธรรมตรงนี้นะครับเป็นที่ตั้งของ ของป่าแห่งนี้ครับ เพราะว่าป่าตรงนี้ครับเป็นบริเวณท้ายวัดที่เพิ่น นะครับได้พื้นที่มาเพิ่มนะครับ ประมาณสี่สิบกว่าไร่พระอาจารย์เพิ่นก็ปลูกต้นไม้ทั้งเบิดนะครับ ถือว่าเป็นต้นแบบครับ นะสวนป่าสำหรับสวนป่าเองครับพี่น้องครับ เห็นตรงนี้เป็นต้นแบบนะครับเพราะว่าเคยมาอยู่กับพระอาจารย์เพิ่น นะครับ เห็นเป็นต้นแบบในการปลูกป่าครับแต่แต่ว่าพื้นที่ของผมเองเนาะที่ผมปลูกอยู่ในพื้นที่ของผมนะมีผมมีพื้นที่แค่ประมาณ นะประมาณหนึ่งไร่ครับนะถือว่าเป็นโอ้จิ๊บจิ๊บนะพี่น้อง <laughs> นะครับเนาะแต่เปรียบเทียบกับของเพิ่นแล้วครับของพระอาจารย์นี่ครับโอ้นะครับ นะครับสี่สิบกว่าไร่ ในบริเวณตรงนี้ครับจะเป็นเป็นป่าเก่าแล้วก็เป็นป่าไม้ร่วมกันนะครับ อ่านะครับจะมีต้นไม้เก่าๆของพื้นที่เดิมพร้อมครับอย่างเช่นที่ผมเห็นอยู่ตรงหน้านี่ครับ อันนี้จะเป็นต้นไม้แดงครับไม้แดงใหญ่ นะครับงามนะครับ อายุสามสิบสี่สิบปีแล้วครับ นะครับผมมาเจอนะครับ <laughs> ไม้ที่ผมมักนะครับนี่ครับไม้สะแบงงามอีหลีครับพี่น้อง ฝุ่นครับดอกกำลังแดงงามนะครับ ช่วงนี้ครับเป็นช่วงที่ดอกสะแบงกำลังเบ่งบานนะครับ กลางเดือนมีนาคมนะครับ มื้อนี้สิบเจ็ดมีนาครับพี่น้องนะครับแต่ว่าฝนยังไม่ได้มาครับในเขตพื้นที่ของอำนาจเจริญครับ งามครับพี่น้องโบ้ยนะครับ ตอนนี้กำลังกำลังสุกเต็มที่ครับ กำลัง กำลังแก่ตัวเต็มที่นะครับเนาะเหมาะในการที่จะนำไปเพาะนะครับ นี่ครับ ผมเจอบ่ได้เลยครับ <laughs> นี่ครับ <laughs> ชอบนะครับ ตอนนี้ครับตอนนี้ที่เขาล่วงล้นนี่ ที่เขาล่วงล้นมาตอนนี้ครับมันมันยังเอาใส่การบ่ได้ครับเพราะว่าสาเหตุที่มันล่วงตอนนี้ครับเพราะว่า อัน มันมี มันมีตัวสัตว์ที่มากินนะครับเห็นไหมครับเนี่ยเขาเจาะกินนะครับ นะ เขามาเจาะกินนะครับ <coughs> ก็ตั้งใจครับว่าจะปีนี้จะทำการเพาะไอตัวไม้สะแบงให้ได้หลายที่สุดนะครับแต่ว่าที่เขาลนตอนนี้ครับ ลนด้วย เป็น เป็นพวกอันนี้นะครับเนาะมามาเจาะกินหมากเขานะครับนี่ครับ เจาะแล้วก็ล่วงล่นลงมานะครับ ยังใส่การบ่ได้นะครับ ยังใช้การไม่ได้นะครับนี่ครับ นี่ นะครับเนาะก็ต้องรอไปสักพักนะครับรอประมาณอาทิตย์นะครับ ล่นลงหลายอีดีครับพี่น้องครับแต่ว่ายังใช้การบ่ทันได้นะครับ พวกกระรอกกระแตนะครับเนาะมากินอัน พวกที่อยู่ทางในเขานะครับนี่ครับจะได้เป็นบางเป็นบางอันนะครับ จะได้เป็นบางนี่ครับโดนเจาะเบิดนะครับ ครับ จะได้เป็นบางอันนะครับ พี่น้องอันนี้ก็แตกเบิดแล้วครับ <laughs> งามครับ เนี่ยต้นยางนาเพิ่นก็มีนะครับ สวยงามครับพี่น้องครับ มื้อนี้ครับเอานะบรรยากาศของอ่า อ่าป่านะครับ ที่วัดวิเวกแสงธรรมเด้อพี่น้องครับ เอามาฝากกันนะครับ บรรยากาศสวยงาม แล้วก็เป็นบรรยากาศช่วงหน้าแล้งครับ ต้นไม้กำลังเขียวขจีครับ แตกยอดแตกหยังใหม่นะครับ ถ้ามีความคืบหน้าจังใดครับถ้ามันงดงามเพิ่มขึ้นจังใดก็อนาคตนะครับ เดี๋ยว คลิปหน้านะครับเนาะสวนป่าจะนำมาให้พี่น้องได้เบิ่งอีกมื้อนี้ครับแวะเข้ามานะครับเอาความเขียวเอาความร่มรื่นเอา นะบรรยากาศของป่าช่วงหน้าแล้งมาฝากกันครับสำหรับ อี พี นี้ครับสวนป่าดีไซน์ต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ